ดูการต่อสู้เครียดๆของจูไดมาเยอะแล้วอะนะ มาดูการ duel ที่มันไม่ค่อยเครียดกันบ้างดีกว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ My Battle นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยดู My Battle ของช่องผมก่อนนะก็ขอเกริ่นนิดนึงเนื่องจากว่าไม่ทำรายการนี้มานานแล้วนะครับคือ My Battle เนี่ยผมตั้งเซตเรื่องราวไว้ให้ว่าคล้ายๆกับ The Enemy นะ The Enemy เนี่ยจะออกเป็นแนวว่าเอาศัตรูตัวหนึ่งตัวละคร A อย่างเงี้ยเป็นศัตรูแล้วก็มีเรื่องราวอะไรยังไงและใครไปต่อสู้กับเขายังไงบ้างเนาะส่วน My Battle ผมจัดให้เป็นสไตล์ที่ว่าตัวละครตัวหนึ่งมีเส้นทางการต่อสู้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่ศัตรูอย่างเงี้ยอย่างเช่นยูกิกับไคบะเนี่ยผมก็เคยทำนะครับที่ว่าต่อสู้กันหลายๆยกอย่างเงี้ยเป็น My Battle เนาะส่วนอีกอันนึงก็คือทำเป็นลักษณะที่ว่าตัวละครตัวหนึ่งต่อสู้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งและก็อีกตัวหนึ่งและก็อีกตัวหนึ่งซึ่งด้วยความที่ว่าทำศัตรูคือนู่นนี่นั่นจากเรื่องยูกิโอภาค GX นะผมก็รู้สึกว่าเส้นเรื่องมันค่อนข้างมีความตึงเครียดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสู้กับยูเบลสู้กับพวกมอนสเตอร์จากพวก Dark World ต่างๆนานาเนาะซึ่งคราวนี้ก็คือจะเอาจูไดมาเป็นตัวตั้งแล้วก็จะเอาเรื่องราวการต่อสู้กับพวกตัวประกอบต่างๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังเนาะซึ่งผมบอกได้เลยว่าจูไดถือเป็นพระเอกที่ถ้าเราเทียบกับของภาคแรกอย่างมุโตยุกินะมุโตยุกิเส้นเรื่องการต่อสู้ของเขาค่อนข้างน้อยครับผมคือจำนวนคู่ต่อสู้น้อยแล้วก็การต่อสู้ของ Duel Monster นะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูมาเนาะคู่หนึ่งอย่างเงี้ยสู้กัน2ตอนเข้าไปแล้วแต่ว่าของภาค GX เนี่ยจบในตอนเดียวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของตัวประกอบที่มาต่อสู้กับจูไดก็เลยจะมีเยอะตามไปด้วยและผมไม่สามารถทำได้ในคลิปเดียวจริงๆครับผมก็จะขอแบ่ง part ไปโดยที่ว่า part นี้จะเอาเรื่องราวของตอนที่13ถึงตอนที่17นะครับซึ่งเป็นตอนละคนก็จะเป็น5คนด้วยกันโดยนิยามตัวประกอบให้ท่านผู้ชมได้ get กันง่ายๆแล้วก็จะคาดเดากันง่ายๆก่อนกันแล้วกันเนาะคือเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีผลกับเนื้อเรื่องขนาดนั้นครับผมก็คือเป็นการต่อสู้ในลักษณะที่ว่าโชว์การต่อสู้ของจูไดโชว์ลักษณะ deck ของจูไดว่าใช้ Elemental Hero ไปต่อสู้กับตัวละครบางตัวที่อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเนี่ยจบเรื่องราวของคนนั้นไปปุ๊บคนนั้นก็หมดบทบาทไปเลยแล้วก็อาจจะมีบทบาทโผล่มาในตอนท้ายๆประปรายเป็นตัวประกอบอะไรอย่างนั้นนะครับใช้คำว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีความสำคัญเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในซีรีส์นี้ท่านผู้ชมจะไม่ได้เห็นพวก Seven Star แล้วนะเพราะพวกนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีองค์ประกอบเป็นตัวสำคัญเหมือนกันครับก็ลองดูในคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆแล้วก็จะได้รู้ว่าใน part หน้าจะได้เจอกับใครคนไหนที่มาต่อสู้กับจูไดอะไรอย่างนี้บ้างเนาะมาเริ่มที่คนแรกในตอนที่13เลยครับผมตัวละครที่เป็นตัวประกอบได้ต่อสู้กับจูไดในตอนที่13นี้มีชื่อว่าซารุครับผมซารุแปลว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าลิงครับแต่ที่จริงแล้วอันนี้มันเป็นการเล่นคำนะครับคือคนที่ต่อสู้กับจูไดเนี่ยคือลิงจริงๆครับผมซึ่งลิงตัวนี้นะครับมันเป็นลิงที่อยู่ในโปรเจกต์ของศูนย์วิจัยอันหนึ่งใน Duel Academia เนาะซึ่งโปรเจกต์นั้นมีชื่อว่า SAL SAL นั่นเองครับซึ่ง SAL ถ้าเกิดว่าเขียนตามตัวของภาษาญี่ปุ่นมันอ่านว่าซารุนะครับผมซึ่งก็แปลว่าลิงนะ <laughs> สุดท้ายแม่งก็วนมาตรงนี้นะและคำว่า Saru SAL นี้นะครับก็ย่อมาจากคำว่า Super Animal Learning ครับผมก็คือการจับพวกลิงเนาะที่มีสมองใกล้เคียงกับมนุษย์แบบนี้มาทำการทดลองแล้วก็ให้ลิงมาลอง duel ดูนะครับซึ่งลิงตัวหนึ่งที่ถูกจับไปวิจัยนั้นก็หนีออกมาจากศูนย์วิจัยเนาะแล้วก็พวกนักวิจัยจำเป็นต้องมีการออกตามล่ากันแล้วลิงตัวนั้นนะครับดันไปจับตัวจุนโกะที่ตอนนั้นพวกจูไดจุงโกะโมโมเอะกำลังช่วยออกตามหามันโจเมะที่ไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งไอ้ลิงตัวนี้มาขัดจังหวะพอดีนะครับแล้วก็จับตัวจุนโกะไปแล้วจูไดก็เลยไปทำการท้าสู้นะครับบอกว่าถ้าฉันชนะแล้วก็คืนตัวจุนโกะมานะและทีนี้ไอ้พวกนักวิจัยมันก็มาขอดูการ duel เลยซิว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าต่อสู้กับคนจริงๆแล้วฝีมือจะขนาดไหนกันเชียวซึ่งเจ้าซารุนะครับเจ้าลิงตัวนี้เนาะมันก็ใช้พวกมอนสเตอร์ที่ออกเป็นแนวลิงครับผมไม่ว่าจะเป็น Berserk Gorilla เนาะหรือจะเป็นแบบ Acrobat Monkey นะครับโดยที่ว่าตัวของมันมีทักษะในการ duel ที่ดีนะจากการที่ไปวิจัยมีการกระตุ้นสมองให้มันมีทักษะในการ duel อันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วแต่ทีนี้ระหว่าง duel ไปนะครับจูไดได้รู้อย่างหนึ่งว่าไอ้ลิงตัวนี้มันเก่งจริงๆเนาะก็ duel แล้วสนุกไปนั่นแหละแต่ทีนี้ได้สังเกตว่าตัวลิงตัวนี้มันไม่ได้จะมาทำร้ายจุนโกะแบบตั้งใจขนาดนั้นนะครับตัวของมันเนี่ยแค่ต้องการหนีออกจากศูนย์วิจัยมาแล้วก็ไปกลับคืนสู่ถิ่นของเพื่อนพ้องนั่นเองเนาะระหว่างสู้คือจะแบบมีเพื่อนพ้องที่เป็นลิงอย่างเงี้ยมาดูเจ้าซารุต่อสู้กับจูไดด้วยโดยที่การต่อสู้ครั้งนั้นไม่ค่อยมีความตึงเครียดหรอกครับเพื่อนๆเนี่ยก็ดูสบายๆเนาะจากฝีมือของจูไดที่ประเมินแล้วเนี่ยก็พอจะคาดเดาได้ว่าจูไดคงไม่แพ้นะและที่ผมชอบที่สุดคืออาสึกะก็บอกกับจูไดเลยว่าจูไดถ้าฝีมืออย่างเธอมาแพ้ลิงแบบเนี้ยที่ยืนในสังคมของ Duel Academia ของเธอหายหมดเกลี้ยงแน่นอนนะก็เป็นการกดดันจูไดเล็กๆนะครับสุดท้ายก็คือจูไดเนี่ยสามารถเอาชนะได้ก็เป็นการเคลียร์เงื่อนไขตรงนี้แล้วก็คืนตัวจุนโกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักวิจัยมันก็จะจับซารุกลับไปยังศูนย์วิจัยเนาะแล้วจูไดก็รีบมาปกป้องเลยว่าฉันแค่บอกว่าถ้าชนะเนี่ยจะขอคืนตัวจุนโกะนะไม่ได้บอกว่าให้ซารุกลับไปที่ศูนย์วิจัยของพวกนายซะหน่อยก็คืออยากให้เจ้าลิงเนี่ยได้กลับคืนถิ่นนั่นเองเนาะแล้วทีนี้ไอ้พวกนักวิจัยมันก็เหิมเกริมเลยบอกว่าอ๋อมีลิงเยอะใช่ไหมงั้นเดี๋ยวจับลิงทั้งหมดนั่นแม่งไปทำงานวิจัยซะเลยนี่อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายนะครับโชคดีว่ามี MVP ปรากฏตัวครับผมนั่นก็คือน้องฟาโรนะน้องแมวอ้วนตัวนี้มากับอาจารย์ไดโตกุจิแล้วก็มาช่วยไล่พวกนักวิจัยนี้ไปและซารุก็ได้กลับไปอยู่กับเพื่อนพ้องอย่างมีความสุขครับนะก็จะประมาณนี้นะเรื่องราวของการต่อสู้ของจูไดกับตัวละครประกอบนั่นเองครับต่อมาตอนที่14เลยครับผมเรียงรายกันมาเนาะตัวละครที่ต่อสู้กับจูไดในตอนที่14ไม่ใช่คนอีกแล้วครับผมมันคือภูตแห่ง Duel Monster ที่ชื่อว่าไซโคช็อกเกอร์ครับไซโคช็อกเกอร์นะครับมาในฐานะตัวร้ายเนาะก็คือจะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งของพวกโอเบลิสบลูนะครับตัวที่เป็นตัวหลักของตอนนี้ชื่อว่าทาคาเดระครับทาคาเดระกับเพื่อนพ้องเนี่ยเขาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการอัญเชิญวิญญาณเนาะว่าเราจะสามารถอัญเชิญเรียกภูตแห่ง Duel Monster อย่างเงี้ยมาได้หรือเปล่าและทีนี้ การเรียกภูตแห่ง Duel Monster นะครับพวกเขาดันใช้วิธีผิดไปใช้กระดานเรียกวิญญาณเนาะกระดาน Witcher อย่างเงี้ยทำการเรียกภูตแห่ง Duel Monster มาและทีนี้ไซโคช็อกเกอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับและหลังจากนั้นทาคาเดระก็ได้รู้ข่าวว่าเพื่อนพ้องของเขาเนี่ยหายตัวไปไหนอย่างลึกลับแล้วพอติดต่อไปที่บ้านปุ๊บพวกเขาก็ไม่ได้กลับบ้านด้วยแล้วทาคาเดระที่เหมือนกำลังถูกไล่ต้อนอยู่นะครับเขาก็เลยไปเจอกับพวกจูไดเนาะและก็เล่าเรื่องราวตรงนี้ให้ฟังสุดท้ายก็คือว่าวิญญาณภูตแห่ง Duel Monster ตัวนั้นก็คือไซโคช็อกเกอร์นะครับตัวจริงเสียงจริงเลยมาจับตัวทาคาเดระไปเพื่อที่จะหาเครื่องสังเวยของตัวเขาและเพื่อนๆของทาคาเดระที่หายตัวไปนั้นน่ะก็จะอยู่ในกระบวนการของการที่จะกลายเป็นเครื่องสังเวยให้กับไซโคช็อกเกอร์หรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็คือมีเครื่องสังเวยอันโอชะของไซโคช็อกเกอร์ปรากฏตัวขึ้นมาอีกหนึ่งคนนั่นก็คือพระเอกของเราอย่างจูไดนั่นเองเนาะคือแบบพอรู้เรื่องราวของทาคาเดระแล้วมันถูกจับตัวไปต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ยจะทิ้งเพื่อนคนนี้มันก็ใช่เรื่องนะแม้ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแล้วจูไดก็ได้เริ่มต่อสู้กับไซโคช็อกเกอร์ครับไซโคช็อกเกอร์เนี่ยการ์ดที่เขาเล่นช่วงแรกทำให้ผมนึกถึงแพนโดราเนาะแพนโดราในของภาค Duel Monster นั่นแหละคือมีการใช้แบบตุ๊กตาอาฆาต Killer Doll อย่างนี้ผสานกับเอ็กโทพลาสมาเนาะที่เอาไว้ยิง life point อีกฝ่ายหนึ่งนะครับและจุด peak ก็คือตัวของไซโคช็อกเกอร์ระหว่างที่สู้กับจูไดอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะบูชายันมอนสเตอร์ของตัวเองได้แล้วก็สามารถอัญเชิญตัวไซโคช็อกเกอร์ลงมาบน field นะและในการ duel ครั้งนั้นที่ไซโคช็อกเกอร์มันบอกว่าตัวจูไดจะต้องเป็นเครื่องสังเวยให้กับเขาอย่างเงี้ยร่างกายของจูไดก็ค่อยๆหายไประหว่างการ duel ตามสัดส่วนของ life point ที่หายไปด้วยนะอันนี้ก็มีกลิ่นอายของการเป็น duel แห่งความมืดนะเนาะแล้วพอจูไดสามารถจัดการกับมอนสเตอร์ที่ชื่อไซโคช็อกเกอร์ได้ซึ่งก็คือไอตัววิญญาณภูตแห่ง Duel Monster ใช่ไหมพอไซโคช็อกเกอร์ถูกทำลายปุ๊บนะครับเหมือนกายละเอียดตอนนี้มันก็ไม่สามารถฉายภาพไซโคช็อกเกอร์ได้มันเลยไปสิงร่างของทาคาเดระที่นอนสลบเหมือดอยู่ครับผมตาแดงเถือกขึ้นมาเลยและตอนนั้นจูไดก็ต้องรีบโจมตีปิดฉากไปเพื่อให้ไซโคช็อกเกอร์มันออกไปจากร่างของทาคาเดระครับเมื่อการต่อสู้จบลงตอนนั้นเนี่ยมันเกิดแสงวาบขึ้นมาเนาะแล้วก็วาร์ปมาอีกทีนึงเป็นตอนเช้าเลยนะครับพวกจูไดโชอาจารย์เดโตคุจิที่ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็มันไม่ใช่ความฝันหรือนี่พวกทาคาเดระไอ้พวกเพื่อนที่มันเล่นกระดานผีตอนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมากันหมดเลยครับผมก็คือนอนสลบเหมือดนะก็ถือว่าเป็นการจบคดีของไซโคช็อกเกอร์ไปแบบงงๆครับแล้วตอนต่อมาเป็นตอนที่15นะครับผมตัวละครที่ได้ปะทะกับจูไดในตอนนี้มีชื่อว่าอายาโนะโคจิมิสึรุครับซึ่งอายาโนะโคจิมิสึรุเนี่ยเป็นนักเทนนิสของโรงเรียนเลยนะครับคือตอนแรกเนี่ยก็มีการซ้อมเทนนิสกันอยู่อาสึกะก็อยู่ด้วยแล้วตัวอายาโนะโคจิเนี่ยเขาชอบอาสึกะครับผมพูดกันตรงๆแบบนี้เลยนะและที่นี่นะครับตัวจูไดก็ได้มีโอกาสมาเล่นเทนนิสกับอายาโนะโคจิคนเก่งคนนี้ด้วยครับในแง่ของการตีเทนนิสจูไดสู้ไม่ได้เลยครับผมในจังหวะที่เห็นว่าฝีมือจูไดสู้อายาโนะโคจิไม่ได้ผมอยากให้อายาโนะโคจิเขาเดินเข้าไปใกล้ๆจูไดเนาะแล้วก็บอกว่าแค่นี้ยังอ่อนหัดนะแต่ว่าลืมไปเขาไม่ใช่เอจิเซนเรียวมะนะครับผมก็กลับมาที่จูไดกับอายาโนะโคจินะคือเรื่องราวที่ผมบอกไว้ตอน13ยังจำได้ไหมว่ามันมีเรื่องที่ว่ามันจะไม่หายตัวไปไหนไม่รู้แล้วอาสึกะเนี่ยมีช็อตที่มาคุยกับจูไดจังหวะที่แบบว่าอายาโนะโคจิเพิ่งสู้กับจูไดไปแล้วตัวของเขาชอบอาสึกะด้วยพอเห็นอย่างนี้หึงสิจ้าตัวเธอด้วยพลังของวัยรุ่นที่เรามีเราจำเป็นต้องมาต่อสู้กันสักหน่อยละมั้งจูไดคุงแล้วทีนี้ก็มาท้าจูไดสู้เลย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันเหมือนกับเป็นศึกชิงอาสึกะนะโดยที่จริงแล้วจูไดมันก็ไม่ได้สนเรื่องนั้นอ่ะเห็นแค่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นการแข่งเทนนิสแล้วสินะมันได้ duel กันอย่างนี้ก็โอเคซึ่งการต่อสู้ของอายาโนะโคจิน่าสนใจครับผมคือเขาใช้การ์ดอะไรก็ตามที่มันมีความเกี่ยวข้องกับพวกเทนนิสครับไม่ว่าจะเป็น Receive Ace นะครับผมเป็นการที่ว่าสวนการโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งกลับไปหรือกระทั่ง Service Ace อย่างเงี้ยที่ว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งทายการ์ดบนมือของตัวเองถ้าเกิดว่าทายถูกก็โอเคถ้าทายผิดอีกฝ่ายหนึ่งต้องได้รับความเสียหายไป 1,500 อะไรแบบนี้เลยนะครับซึ่งการ์ดมันก็จะทำให้นึกถึงพวกศัพท์เฉพาะของเทนนิสนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความบันเทิงอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเอามาเล่นได้และการ์ด peak ๆที่อายาโนะโคจิเขาเอามาใช้ก็คือการ์ด Deuce นั่นเองครับ Deuce เนี่ยมันเป็นช่วงท้ายของการแข่งเทนนิสแล้วเนาะที่ว่าใครสามารถทำแต้มนำไปได้2แต้มก่อนคนนั้นชนะซึ่งอันเนี้ยมันก็กลายเป็น duel ที่มีการใช้ Deuce นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งสามารถโจมตีได้โป๊ะทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ต่อเนื่องเมื่อทำตามเงื่อนไขตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วทีนี้ตอนแรกเนี่ยอายาโนะโคจิเขานำไปก่อนแต้มหนึ่งถ้าเกิดว่าทำลายมอนสเตอร์ตัวต่อไปของจูไดได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมแต่ทีนี้จูไดครับผมเขาก็ใช้เฟเธอร์แมนแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ผสานโจมตีต่อเนื่องทำให้สามารถจัดการกับมอนสเตอร์ของอายาโนะโคจิไปได้นะครับตอนนั้นคือเจ้าบิ๊กเซิร์ฟเวอร์เนาะที่เป็นมอนสเตอร์ออกแนวนักเทนนิสซะด้วยครับและการเวทมนต์ Feather Shot ก็ทำให้โจมตีได้อีกทีนึงโป๊ะเขาให้อายาโนะโคจิก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับจูไดไปครับเมื่อพ่ายแพ้เสร็จแล้วก็โอเคฉันยอมรับก็ได้ให้อาสึกะเป็นของนายนะจูไดแล้วจูไดก็งงๆครับผมสุดท้ายก็คืออาสึกะก็ไอผู้ชายคนนี้มันทึ่มซะจริงๆเลยนะอันนี้พูดถึงจูไดนะครับจูไดมันไม่ได้สนเรื่องความรักอยู่แล้วอย่างที่ว่าไปนั่นแหละเนาะต่อมาเลยนะครับคือตอนที่16ครับผมตอนที่16เนี่ยคู่ต่อสู้ที่จูไดได้เผชิญหน้ามี2คนครับแต่2คนนั้นเนี่ยเขา duel ในรูปแบบที่ก็น่าสนใจอีกแล้วครับคือเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าโคฮาระกับโอฮาระครับซึ่งสอนภาษาญี่ปุ่นกันนิดนึงนะครับตัวโคจากภาษาญี่ปุ่นเนาะถ้าเกิดว่าเขียนเป็นคันจิแล้วมันคือคำว่าเล็กครับผมส่วนคำว่าโอเนี่ยคือตัวใหญ่อะไรแบบนั้นได้นะครับและทีนี้ไอโคฮาระเนี่ยมันก็เป็นคนตัวเล็กแล้วโอฮาระก็เป็นคนตัวใหญ่ซึ่งสองคนนี้มีจุดอ่อนที่ต่างกันจุดอ่อนของโคฮาระคือแบบว่าเขา duel เก่งมากๆครับผมแผนดีเลิศประเสริฐศรีมากแต่ทีนี้เวลาไป duel จริงๆจังๆปุ๊บมันจะเกิดความลังเลไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดก็เลยพ่ายแพ้อยู่เรื่อยๆนะครับส่วนไอโอฮาระเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่เนาะก็คือแบบดูจะมีสายตาที่ข่มอีกฝ่ายหนึ่งได้แต่ฝีมือการ duel ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับแล้วทีนี้2คนนี้เขาอยู่ราเยลโล่และเขาต้องการที่จะขึ้นเป็นโอเบลิสบลูเนาะจากการที่เราได้เห็นว่าโคฮาระเขาต่อสู้กับโอเบลิสบลูครับไอพวกนักเรียนของโอเบลิสบลูนะครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ว่ามันสามารถเอาชนะโคฮาระได้ทำไมผมถึงพูดว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผมคือในตอนที่16เนี่ยมันมีคดีที่ว่ามี duelist ยักษ์ใหญ่นะครับที่ออกไป duel แล้วก็ใช้ anti-rule ในการชิงการ์ดของพวกนักเรียนต่างๆนานามาโดยที่ว่าการ duel ซึ่งหน้าเนี่ยโคฮาระสู้ไอพวกโอเบลิสบลูไม่ได้แต่ทีนี้ทั้งโคฮาระกับโอฮาระเขามีวิธีการก็คือให้โอฮาระเนี่ยแต่งตัวคลุมเป็นนักเรียนของโอเบลิสบลูเลยเนาะเอาผ้ามาโพกๆเพื่อไม่ให้รู้ว่าเป็นใคร แล้วโคฮาระเนี่ยก็จะคอยให้สัญญาณนะครับเหมือนกับเป็นที่ติดหูฟังเนาะให้สัญญาณว่า duel แบบไหนแบบไหนแบบไหนดีนะครับซึ่งโคฮาระเนี่ยบอกได้เลยว่าสามารถออกคำสั่งได้ดีมากประเมินแผนการได้ดีมากเมื่อเขาไม่ได้เป็นคนต่อสู้เองเนาะเขาสองคนใช้แผนเนี้ยในการทำ anti-rule กับพวกนักเรียนของ Obelisk Blue มามากมายและเขาสามารถโค่นนักเรียน Obelisk Blue ไปมากมายเลยจริงๆครับผมก็หมายความว่าพอใช้แผนที่มันไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้ปุ๊บดันชนะเยอะครับผมแล้วเรื่องราวมาถึงหูจูไดจูไดก็ต้องมา life coach กันนิดนึงว่าถ้าพวกนายอยากเป็น duelist ที่แข็งแกร่งชนะได้แบบตรงไปตรงมาก็ต้องฝึกสิวะไม่ใช่มาใช้แผนสกปรกแบบนี้และจูไดก็เลยสอนมวยกันไปทีหนึ่งนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ตามแผนนะไอ้พวกโคฮาระกับโอฮาระใช้แผนเดิมก่อนแล้วจูไดจับได้ว่าไอ้คนที่ duel ด้วยอยู่ก็คือโอฮาระที่ใส่ชุดคลุมสีฟ้าบ้าบอคอแตกเนี่ยมันไม่ได้มีใจจะ duel เลยใช่ไหมเนี่ยสัมผัสการต่อสู้ของมันไม่ได้เลยก็เลยรู้ว่ามีคนบงการอยู่เบื้องหลังแล้วพอมีการเปิดเผยปุ๊บเนี่ยก็เป็น combo ต่อเนื่องกันมานะครับโดยที่ตอนนี้จูไดแบบว่าจะทำอะไรก็ทำนะให้โคฮาระบอกมาเลยว่าโอฮาระต้องทำอะไรพวกนายสองคนรวมหัวกันมาใช้แผนที่ไม่ซื่อตรงของพวกนายเนี่ยเล่นงานฉันมาเลยและจูไดก็สามารถที่จะเอาชนะได้เนาะโดย combo ของสองคนนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันมีการใช้ Giant Orc กับ Second Goblin นะครับซึ่งมอนสเตอร์2ตัวเนี้ยมันมีกลไกการมาเป็น union กันด้วยนะก็คือแบบตัวของ Giant Orc ตีแล้วมันจะตั้งรับแล้วถ้าเกิดว่ามี Second Goblin ยังสามารถไปดึงให้ Giant Orc กลับมาเตรียมโจมตีได้อะไรแบบเนี้ยมันก็มี combo ที่ค่อนข้างดีซึ่งตัวเนี้ยเขาจะสื่อว่าตัวของ Second Goblin คือเป็นตัวเล็กไงนะครับแล้วทีนี้ไปเกาะติดอยู่กับไอ้ตัวใหญ่แล้วก็จะมีความกล้าซึ่งตัวเล็กก็คือจะเป็นโคฮาระแล้วก็ตัวใหญ่ Giant Orc อย่างเงี้ยก็จะเป็นโอฮาระนั่นเองครับ story ของมอนสเตอร์ดันมีความเหมาะสมกับ Duelist นะจังหวะนั้นนะแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับ S Monster ของ2คนนี้ที่เขาใช้จริงๆก็คือ King Goblin ที่ว่าสามารถเพิ่มพลังได้ตามมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าปีศาจบน field นะจูไดก็ใช้วิธีการแบบว่าใช้ Thunder Giant ก่อนเนาะค่อยๆทำลายมอนสเตอร์บน field ไปแล้วก็โจมตีเปรี้ยงแล้วก็มีการคลายฟิวชั่นอย่างเงี้ยโจมตีต่อเนื่องซึ่งในจังหวะสุดท้ายที่ King Goblin ไม่เหลือมอนสเตอร์เผ่าปีศาจบน field ค่าพลังโจมตีของมันก็กลายเป็นศูนย์ใช่ไหมก็โดนโจมตีจน life point หมดไปโดยที่ว่าโคฮาระเขาก็รู้แล้วว่าจูไดก็สอนได้ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วฉันจะพัฒนาฝีมือให้เก่งขึ้นแล้ววันหนึ่งเรามาต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวตรงไปตรงมากันเถอะนะแล้วจูไดเองก็แน่นอนครับผมณจุดนั้นคือยังโลกสวยอยู่นะก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามาท้าดวลแล้วก็เราจะได้ duel กันอย่างสนุกสนานแน่นอนและต่อมาก็คือตอนที่17นะครับผมคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของจูไดในคลิปนี้นั่นก็คือคู่ต่อสู้ที่มีชื่อว่าไทซานครับไทซานเป็นตัวละครที่อ้างอิงความเป็นทาซานเลยครับผมอันนี้ขนาดในอนิเมะมันยังสื่อแบบนั้นเลยอะโดยปูเรื่องราวการนำไปสู่การเจอไทซานนิดนึงนะครับคือตอน17เนี่ยจะมีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่ารอปังครับผมรอปังคืออะไรก็คือการที่คุณโทเมะหรือกระทั่งโรงอาหารของ Duel Academia เนี่ยเขาเอาขนมปังจำนวนมากมาขายใช่ไหมครับแล้วขนมปังเนี่ยมันก็จะมีไส้ต่างๆไส้เค็มไส้หวานไส้แกงกะหรี่ไส้ถั่วแดงไส้กรอกอะไรพวกนี้มีหมดเลยครับผมและทีนี้ point ก็คือว่ามันจะมีขนมปังที่น้อยมากนะครับผมบางทีล็อตนึงมาเป็นร้อยเป็นพันชิ้นเนี่ยมีชิ้นเดียวที่เป็นไส้ไข่ทองคำครับซึ่งไส้ไข่ทองคำนี่ของจริงนะครับคือแบบไก่ที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มพิเศษชั้นดีนานๆทีมันออกไข่ทองคำมาเขาก็เอามาทำเป็นไส้ไข่ทองคำของดรอปังนี้ครับผมและทีนี้มันเป็นการเสี่ยงดวงไงว่านักเรียนคนไหนที่จะได้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบติดตามวงไอดอลมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ ลุ้นดวงกับการเปิดการ์ดอะประมาณว่า member ของ BNK มีทั้งหมด 20 กว่าคนแต่คุณต้องการจั่วให้ได้เชอปรางอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับซึ่งตอนแรกนักเรียนก็ไปไขว่คว้ากันนะครับก็คือต้องการขนมปังไข่ทองคำนะแล้วทีนี้มารู้ที่หลังว่าโอ้โหน้องอาสึกะก็ไม่เว้นครับผมอยากได้ขนมปังไข่ทองคำนั้นด้วยแล้วทีนี้คุณโทเมะมาบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าตรงไปตรงมาเนาะตอนนี้ขนมปังล็อตที่มันน่าจะมีไข่ทองคำเนี่ยถูกขโมยไปอยู่เรื่อยๆเลยและทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าใครเป็นคนขโมยไปนะแล้วแน่นอนครับผมพระเอกของเราออกโรงครับจูไดอาสึกะโชฮายาโตะก็มาร่วมขบวนการสืบข้อมูลตรงนี้นะครับว่าใครเป็นคนขโมยสุดท้ายก็ได้เจอกับนักเรียนคนหนึ่งชื่อว่าไทซานนะครับคุณโทเมะรู้จักซะด้วยนะซึ่งไทซานดั้งเดิมแล้วเขาเป็นนักเรียนของ Obelisk Blue นะครับแต่ทีนี้ผมยังงงเลยว่าตอนในอนิเมะมันต้องพูดด้วยเหรอว่าไอ้ฝีมือการ draw เนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมจริงจังมันคือดวงนะแต่ว่าในอนิเมะมันก็ต้องใส่เรื่องราวตรงนี้มาขยี้นั่นแหละเนาะและทีนี้ไทซานก็จะมีการเล่าเรื่องราวครับผมว่าเขาเนี่ยนะเวลาที่ duel draw ไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยได้การ์ดที่ไม่จำเป็นมาตลอดเลยอีกฝ่ายนึงแม่งมีไซโคช็อกเกอร์อย่างเงี้ยแล้วเราแทนที่จะจั่วการ์ดเวทมนต์ที่เป็นประโยชน์ดันจั่วมาได้การ์ดกับดักเขาก็เลยแบบว่าทิ้งเส้นทางของการเป็นนักเรียนของ Duel Academia ไปก่อนนะแล้วก็ผันตัวมาเป็นนัก draw ครับผมนัก draw ก็คือแม่งฝึกการ draw จริงจังเลยนะครับคือแบบว่าให้การ์ดมันไหลมากับน้ำตกแล้วเขาก็จั่วการ์ดเข้าไปโชะให้ได้การ์ดใบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นวิธีการที่ผมยังคิดในใจอีกครั้งหนึ่งว่าฝึกได้ด้วยเหรอเนี่ยนะซึ่งไอ้เรื่อง draw ให้โดนการ์ดที่เราต้องการเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ draw ปังที่เราต้องการจั่วให้ได้ขนมปังไข่ทองคำอะไรประมาณนั้นแหละครับแล้วทีนี้ตัวไทซานก็ไปขโมยพวกขนมปังมาเพื่อที่จะทดสอบฝีมือตัวเองตรงนี้แหละโดยที่เขาก็มีการอวดเหมือนกันนะครับว่าเขาฝึกฝนมายาวนานเหมือนกันนะไอการรอให้ได้ดังใจอะไรแบบนั้นผลมันก็ออกมาชัดเจนแล้วจูไดเองก็บอกว่าน่าสนใจดีนะการรอของนายมันแม่นยำขนาดนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะก็มา duel กับฉันซิเพราะฉันก็มั่นใจในการรอของฉันเหมือนกัน มาเล่น draw กับพระเอกอย่างนี้เองโดนแน่ๆนะไทซานซึ่งไทซานเขาก็จะใช้การ์ดมอนสเตอร์แบบ drawler อย่างนี้เนาะจะอัพพลังเป็น 2,000 ได้แต่ไฮไลท์จริงๆมันคือการ์ดที่มีชื่อว่า Miracle Draw ครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เป็นกับดักต่อเนื่องเนาะเวลาที่แบบใช้งานแล้วพอถึง draw phase ปุ๊บเนี่ยให้ทายว่าจะจั่วได้การ์ดอะไรกันหนอและทีนี้ตัวของไทซานแม่งก็จั่วได้การ์ดตามที่ต้องการเลยครับซึ่งพอจั่วได้การ์ดตามที่ต้องการปุ๊บเนี่ยก็ทำให้จูไดต้องได้รับความเสียหาย 1,000 แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทายผิดซึ่งก็มีด้วยนะครับดันทายผิดจริงๆคิดว่าจะจั่วได้การ์ดเวทมนต์อย่างนี้ดันจั่วมาได้เป็นมอนสเตอร์นะครับตัวไทซานก็จะได้รับความเสียหายไป 1,000 ครับซึ่งการ duel เนี่ยมันจะเป็นการข่มในแนวนี้มากกว่านะครับว่าการรอเนี่ยนะมันคือการที่เราต้องสามารถกดดันศัตรูได้จั่วการ์ดที่เราสามารถได้เปรียบได้อะไรแบบนี้ซึ่งตัวไทซานที่เชื่อมั่นในอะไรแบบนี้เสียเหลือเกินเดากระทั่งของจูไดได้ครับว่าจูไดจะ draw มาได้เป็นการ์ดอะไรกันหนออะไรเงี้ยซึ่งจูไดเนี่ยเขาก็มีการ life coach ไปทีนึงบอกว่าเนี่ยไทซานการรอเนี่ยนะมันก็คือการเหมือนกับเราฝากโชคแล้วก็ความเชื่อมั่นไว้กับ deck ของเรานะและฉันก็เชื่อมั่นในความรู้สึกที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะจั่วได้การ์ดอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าไม่ใช่หรือไง ส่วนไทซานเนี่ยดันไปยึดติดกับการที่ว่าต้องจั่วให้ได้การ์ดแบบนี้เท่านั้นมันมีแต่ความเครียดแบบนั้นน่ะฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะก็มีการสอนไปแบบนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเจอกับพระเอกเข้าไปอย่างนี้นะครับตัวไทซานก็ไม่รอดครับผมพ่ายแพ้ให้กับจูไดไปอีกทีนึงและทีนี้เนี่ยเขาก็โอเคกลับมาเป็นนักเรียนปกติแล้วไม่ต้องมายึดติดยึดมั่นอะไรพวกนี้กับการฝึกตนในป่านะครับซึ่งพอเขาออกจากป่ามาปุ๊บเขาก็กลับมาแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นนักเรียนของโอเบลิสบลูแล้วก็มีทรงผมทรงเดิมที่น่ารักกันแบบนี้ครับผมและตอนท้ายของเรื่องนะก็มีการทิ้งท้ายไว้ว่าอาสึกะจังของเราจัวได้ขนมปังไข่ทองคำซะด้วยครับแน่บทตรงนี้ดันตกไปอยู่ในเรื่องของนางเอกสุดสวยของเราซะอย่างนั้นเลยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคู่ต่อสู้ที่ผมจัดอยู่ในหมวดของตัวประกอบเนาะ5คนที่ได้ต่อสู้กับจูไดในช่วงแรกอย่างไรก็ตามแล้วในคลิปหน้าก็น่าจะประมาณสัก 4-5 คนนี่แหละเนาะเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังว่าตัวประกอบที่จูไดได้เผชิญหน้าหลังจากนี้ไปยังมีใครอีกบ้างครับซึ่งกลับมาที่คลิปนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าตัวละครตัวไหนที่เป็นตัวประกอบแล้วมาต่อสู้กับจูไดมีประเด็นอะไรที่ท่านผู้ชมชอบท่านผู้ชมมีประเด็นอยากเสริมตรงไหนเกี่ยวกับใครอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ